เอาหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวรอเลยครับเรียมนี่กินมีทุนคนเดียวครับเสือหายมีทุนคนเดียวครับ ปวด อะไรครับวิทุนเต็มครับวิทุน ตัวแมนครับ นี่แน่ วิทุน
เอาเลย
เอ้ย
อย่าบอกเด้อตะกร้อยถืออย่าบอกเดี๋ยวตะกร้อมาถือ
สืบหาแคทอย่างเดียวครับแคทวิทุนครับ
หนึ่งศูนย์ ไปโดนร้านไม่มาเหรอ ในร้านบอกจะออกสองศูนย์
แล้วก็
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมนับแต้มก่อนได้เออ
แรกเหรอ
สองศูนย์ครับ
ว่าใจช็อตไป
สอง ออกครับ
ออก
สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นักกีฬาต้องดูฟังกรรมการด้วยนะนักกรรม กรรมการนี่ของจริงนะครับ สามศูนย์
ว่าจะถามกับว่าจะเอาแหวนเงินแหวนเงินที่มัน ตีตีเป็นแหวนเลยไปดู
ต้องต้อง คุยกันไม่รู้เรื่องเด้อ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตอนลูกแรกอนุโลมกับรู้เรื่อง
สี่ศูนย์
ผมเป็นตัวเป็นตัวนี้ผมเก็บอัน ที่เก็บแหวนมามันจะแบบสีมันจะใกล้ ท้องเลยแต่ว่าออกแดงๆหน่อยหนึงแล้วมันจะเปลี่ยนสี ผมไปงานที่โรงพยาบาลมา เขาให้เขาให้ ตู้ตู้ไม่ได้เก็บ มันจะมีมันจะมีเพชรมันอยู่คาเพชรมันนะ ไอตัวล็อกเพชรมันรุดออกรุดออกมันเล็ดแรงวงวงแหวนมันแบบนี้มันมีเป็นเงียงเงียงตัวรับ
เบา
รับเป็นมะเป่าเลยให้จะตีเป็น
เอามาเบิ่ง
ศูนย์ห้า
เออคือมา
เพราะว่าถ้าเป็นเงินถ้าเป็นทอง ที่เบิ่งหม้อนะ
หนึ่งห้า
แต่ว่าที่เหลือ
บอแมน
เอาลบแต่แม่
เร็วไหม คำแล้วเด้เนี่ย แล้วกระเป๋าให้
พี่จะได้มันจะเบิดเลี้ยวเลย
ห้าสอง
หมดแล้ว
นี่
สองห้า
ลบแต่มายืน
กี่หลายอยู่
ครับ
เออ อยู่ซีกระดับ นะ จับอยู่ซีกระดับ ก็เมื่อไงอยู่มั้งเนี่ย ก็เมื่อไงอยู่
คำ
เดี๋ยวผมเมื่อมา
ไปจะไปมาลง ฮะ
เจ็ดสอง
ใช่ไม่ทองเลยครับพี่ทองใช่อยู่
เจ็ดสอง
ไม่ได้จ่ายจะจ่าย
ได้แก้วครับ
ก็ได้
นักกีฬาเจ้าส่งมันมาเมื่อกี้ แปดสอง
เอา
ผมไม่เข้าใจเลย
ได้แต้ม ได้ได้ครับส่งต่อครับ
ผมก็งง
เก้าสอง
พันที่บาท มาที่ไหนก็
ต่อไปครับต่อไปครับต่อไปต่อไป ต่อไปครับต่อไป ได้แต้ม
อ่า
สิบ
งงไม่เข้าใจ
ต่อสองนิดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ต่อไปเลยต่อไปเลยฉันพี่น้องกัน ได้แต้ม
ถ้าบอกผม ถ้ากับการบัตรจะพรุ่งนี้พี่ก็เอาผมได้
สิบเอ็ดสอง
จะเอาจะเอาแบบนี้
ได้แต้มอ่าฝั่งสามคนไม่รับลูกเลยครับ
ผมไม่เข้าใจ
ลูกเดียวนะครับ เสร็จพอยครั้งที่หนึ่งสิบสองต่อสอง
โอ้โห เข้าไปว้าว เฮ้ยออก
ลงครับลง ลงครับลง
ผมไม่ได้เป็นกรรมการนะผมเป็นกองเชียร์
สามคนแพ้เหรอสามคนแพ้หนึ่งเหรอ
แพ้ตัวลักษณะนี้
สองต่อสิบสองส่งเลยครับส่งเลย
ลองเท่าไหร่ ลอง
ลงครับได้แต้ม
โอ้มันหนักไปสักห้าสิบไปมีตังค์ห้าร้อยเอง
เอาไว้เลย สามต่อสิบสอง
เกมเท่าไหร่เนี่ย
มามา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ครับเดี๋ยวส่ง
<laughs> สามคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามคนเนี่ยถ้าแพ้คนหนึ่งเนี่ยเสียหายนะเนี่ย
นักกีฬาเข้าสนาม เส้นพอยครั้งที่สอง สิบสองต่อสาม นะครับเดี๋ยวส่ง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมดูนักกีฬาไม่พร้อมครับอย่าเพิ่งส่งนะครับ กรรมการขาแต้มก็ส่งนะครับสามต่อสิบสอง ออกครับเสียเสียส่ง เซ็ตพอยครั้งที่สาม
เฮ้ยใครไปกล้าต่อ
สิบสองต่อสามส่งเลยครับหลังกรรมการขาแต้มส่งได้เลย ลงครับเกม
เตะกันดีกว่า